ปีนักษัตรไหนที่มีเกณฑ์จะได้รับการ say yes จากคนที่คุณชอบ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองได้เลยว่า หนูโชคดีมาก ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าปีนักษัตรไหนที่มีเกณฑ์จะได้รับการ say yes จากคนที่คุณชอบ และขอคำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย ปีมะเส็ง ปีจอ ปีฉลู ปีมะเมีย ปีมะแม ปีกุล ขอเสียงคนที่เกิด 6 ปีนักษัตรนี้และพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองได้เลยว่า หนูโชคดีมาก ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนลูกหลานว่า ในช่วงนี้มีสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวในอดีตกลับมามีบทบาทในชีวิตของตัวคุณ ไม่ว่าเป็นความทรงจำเก่าๆหรือการกลับมาของคนในอดีต สิ่งเหล่านี้อาจเป็นทั้งบทเรียนและโอกาสในการเรียนรู้ ตัวคุณควรใช้โอกาสนี้พินิจพิเคราะห์ทำความเข้าใจ ตัวเองจากอดีต ตัวคุณเองจะต้องเผชิญกับความทุกข์ใจหรือความยากลำบากในชีวิต อาจเกิดจากปัญหาส่วนตัวหรือเรื่องงานที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกกดดัน ควรหาวิธีผ่อนคลายและให้เวลากับตัวเองในการฟื้นฟูจิตใจให้มากขึ้น การพูดคุยกับคนใกล้ชิด หรือผู้ที่ชำนาญการเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ อาจจะช่วยคุณให้ผ่านเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ คนเหล่านี้อาจจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับตัวคุณเองจะมีการติดต่อกับคนเหล่านี้มากขึ้นนะครับคุณอาจจะต้องพึ่งพาขอความช่วยเหลือคนรอบข้างหรือมีการติดต่อสื่อสารที่สำคัญในเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวที่มีปัญหาการรักษาความสัมพันธ์และการเปิดใจรับฟังคนเหล่านี้นะครับจะช่วยให้ตัวคุณสามารถก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรครวมถึงสร้างความสำเร็จให้ตัวคุณได้ ช่วงนี้ ปู่ขอให้ตัวคุณมีสติและควบคุมตัวเองใน การกระทำการต่างๆลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าใครไปทางดีก็จะดีไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไปทางผิดก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับตัวคุณควรหมั่นฝึกสมาธินะครับเจริญสติภาวนาในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับเพื่อการตัดสินใจที่มาจากความสงบและก็สติจะช่วยให้ตัวคุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ตัวคุณสามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ สิ่งที่สำคัญกับตัวคุณใน ชีวิตช่วงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการงานอาชีพนะครับหรืออาจจะเป็นผลกระทบจากกรรมเก่าหรือสิ่งที่ตัวคุณทำมาในอดีตนะครับควรทำสิ่งต่างๆไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับด้วยความตั้งใจและความรับผิดชอบนะครับการทำความดีและการทำอะไรที่ถูกต้องทำนองคลองธรรมนะครับก็จะช่วยให้สิ่งต่างๆนะครับที่คุณทำอยู่เจริญรุ่งเรืองได้ในอนาคตนะครับควรพิจารณาจากการทำงานที่สอดคล้องกับเรื่องดีๆให้เกิดขึ้นนะครับอย่าให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ดูดวงเพื่อไขวิบากกรรม ดูดวงเพื่อดูว่า ดาวอะไรตกในเรือนเสียดาวอะไรตกในเรือนดีวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรอยากจะได้อะไรนะครับเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อป้องกันสิ่งที่ร้ายๆจะเกิดขึ้นกับเราและเสริมดวงนะครับเพื่อ ให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับใครนะครับที่ บอกอาจารย์ว่าหนูชีวิตติดขัดมากนะครับแนะนำเลยนะครับมาดูดวงชะตากับอาจารย์นะครับ